ให้พลอยเนี่ย เข้าไปคุยกับผู้ชายครับ แล้วเล่นมุกเสี่ยวกับเขา แล้วจบด้วยการที่ขอ Facebook เข้ามาให้ได้
ให้พี่เดียวค่ะ เล่นมายากลขอเบอร์โทรสาวในถนนข้าวสารนี้ เย้
ผมเนี่ยจะขอเบอร์แตงกวาได้ไหมครับ
ค่ะ
ได้
ฮะ
เอามามามาเอาเอาเอา
เราไม่อยากจะ add เพื่อนอะเราอยาก add แฟนได้ปะ
แล้วแต่เลยครับแล้วแต่เลย
ขอเฟซบุ๊กได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไม่ได้จริง โอเค ได้ยินป่ะ
โอ้ย แล้วมันติดเบอร์พี่ได้ไงอ่ะ
ต้องถามคนที่บ้าน
โอ้ยโทรไปถามตอนนี้ก็ได้ โอ้สบายใจจังเลย กินกินพี่เดียวกินหอยป้อนมา เรียกก่อน <laughs> หอยป้อน